สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม Channel ไปทิตนะครับสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ สามารถกดดูคลิปเก่าๆได้ใน playlist ที่ผมจัดไว้นะครับ ก็จะมี montage highlight แล้วก็ที่เขียนว่า moment นี่ก็คือเป็นแบบว่ารวมพวกไร้สาระคลิปสั้นๆ ตลก trick ต่างๆนะครับ แล้วก็มีสตรีมมิ่งที่ผ่านไปแล้วนะครับ ย้อนหลังก็สามารถเปิดดูกันได้นะครับสำหรับคนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ คนที่ดูอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามกันมาตอนนี้ก็ สองพันสองร้อย sub แล้วนะครับ แนวการเล่นของ Channel ผมก็ไม่ค่อยโหดครับ ผมจะเน้นไปทางแบบเฮฮาบ้าบอนะครับผมกะโหลกกะลาเลยแหละฮะสำหรับใครที่ชอบแนวทางการเล่นของผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับการ Donate ถามว่าผมทำ Channel มาเพื่อสิ่งนี้ไหมไม่ใช่ครับ ผมทำขึ้นมาว่าผมอยากจะอยากจะยังไงล่ะ อยากจะแบบว่าอยากจะ stream สนุกสนุกอยากให้แบบว่าเวลาผมเล่นเกมเนี่ยผมเปิด stream แล้วก็มีคนมาคุยกับผมเยอะๆอะไรเงี้ยเหมือนบางครั้งผมเล่น ผมก็เหงาอะไรอย่างงี้นะครับ ก็อยากจะลองตัวเองดูว่าฝีมือที่เรามีอยู่เนี่ย เมื่อขึ้นมาอยู่ในระดับออนไลน์หรือว่าขึ้นมาอยู่บน YouTube เนี่ยคนอื่นเขาจะมองเรายังไง เขาจะมองเราเป็นยังไงนะครับสำหรับการ donate เนี่ยถ้าอยากจะช่วยผมนะครับ ผมแนะนำว่าพวกของมันอาจไม่ต้องให้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้ผมก็รับไว้นะครับมันเป็นมันมันไม่ค่อยจำเป็นจะต้องให้ครับ ผมอยากให้ช่วยกันแชร์คลิปออกไปให้คนอื่นได้เห็น channel ของผมมากกว่านะครับสำหรับคนที่อยาก donate นะครับ ก็ช่วยกันแชร์คลิปด้วยนะฮะของผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ให้ให้ก็ดีนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็หาเองแล้วก็เติมอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าให้มาก็จะช่วยลดทางตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ ขอบคุณมากเลยครับทุกคน ผมก็วันนี้มาพูดเป็นคลิปเปิด channel นะ อาจจะไม่มีอะไรมากมาพูดพูดให้ฟังเกี่ยวกับรายละเอียดของ channel นะครับ จะขึ้นไว้ตรงเอ่อ channel สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย มันจะมีช่องให้กด play แบบว่าเป็นคลิปของ channel ครับแบบว่าคลิปแรกอะไรอย่างงี้ครับ ก็จะทำไว้อัพตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ <coughs> แล้วก็ ผมก็จะแนะนำตัวนะครับแต่ผมชื่อก๊อตนะครับ อายุ สิบแปด ครับ เป็นนักกีฬาอีสปอร์ต Infest นะครับผม ตอนนี้ก็จบซีซั่นแรกของผมไปแล้วนะครับ ก็ได้ได้แค่ แปด ทีมสุดท้ายครับผมก็สู้เต็มที่ครับ เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะลองกันดูใหม่นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
โอ้ตายสอง